บางครั้งโลกก็สอนเราว่า อย่าให้ใครเต็มร้อย กับคนที่ให้เราแค่สิบ หวานเจี๊ยบจุ๊บๆยามเช้าๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนครับ มาชุดใหม่ๆเลยครับ สวยๆวันเสี่ยงโชคครับ ดูให้ชอบดูให้โดนครับ สองร้อยห้าสิบบาทจัดไปครับ ชุดใหม่ๆสวยๆเลยครับ มาดูรายการที่หนึ่งกันเลยครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่สองครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณเปียกทองคำครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่สามครับเป็นพระนางพญาเนื้อดินครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ เนื้อแห้งๆเก่าๆเลยครับ นางพญาพิมพ์เข่าตรงครับ รายการที่สี่ครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ พระกิ่งรุ่นไตรมาสวัดละหารไร่ครับ น่าจะเป็นหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ครับ ใต้ฐานตอกโค้ดด้วยครับ อุดกิ่งยันนะครับ สวยๆเลยครับ สองร้อยห้าสิบบาทครับ สองร้อยห้าสิบบาทผ่านตลอดสายครับ รายการที่ห้าครับ น่าจะเป็นพระกุเนื้อดินครับ เนื้อเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่หกครับเป็นเหรียญยี่สิบห้าศตวรรษครับหลังยันครับ เนื้อชินตะกั่วเก่าครับ รายการที่เจ็ดครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมครับ รูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเดิมเนื้ออัลปาก้าครับใต้ฐานจานยันด้วยครับ สวยๆเลยครับ สวยๆคมๆเลยครับสองร้อยห้าสิบบาทจัดไปครับ รายการที่แปดครับ น่าจะเป็นพระเนื้อผงวัดพับครับ ลงรักเก่าครับ สวยๆอย่างนี้ก็สองร้อยบาทครับ สองร้อยห้าสิบบาทครับ รายการที่เก้าครับ เป็นพระขุนแผนเนื้อดินเก่าครับ เนื้อมันๆเก่าๆเลยครับ ขุนแผน เมตตามหานิยมครับ แคล้วคลาดปลอดภัยครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่สิบครับ เป็นพระสังกัจจายหล่อโบราณเก่าครับ สังกัจจายเนื้อโลหะครับ สังกัจจายอิ่มไม่มีอดครับ เหลือกินเหลือใช้ครับ เหลือเก็บครับ รายการที่สิบเอ็ดครับ เป็นเหรียญหล่อประภามณฑลหลวงปู่สุขครับ เนื้อชินตะกั่วครับ ด้านข้างเป็นยันครับ สวยๆเลยครับ สองร้อยห้าสิบบาทครับ ก็เสียวได้ครับ รายการที่สิบสองครับ เป็นพระคงลำพูนครับ เนื้อดินเก่าครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ รายการที่สิบสามครับ เป็นพระพิฆเนศครับ อุดกิ่งด้านข้างครับ หล่อโบราณเก่าครับ ใต้ฐานเลขหนึ่งครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ ยันนะครับ รายการที่สิบสี่ครับ เป็นหลวงพ่อทวดกักไม้ขีดครับ น่าจะเป็นเนื้อผงว่านครับ ลงรักปิดทองเก่าครับ ด้านหลังเป็นสถูปเจดีย์ครับ หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดครับ รายการที่ยี่สิบห้าครับ เป็นปิดตาครับ ปิดตาเนื้อผงเก่าครับ ใต้ฐานฝังตะกรุดเลยครับ ทองคำหรือเปล่าครับ ปิดตาเนื้อผงหลังแบบครับ รายการที่สิบหกครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่สิบเจ็ดครับ น่าจะเป็นเนื้อ เนื้อผงว่านครับ ด้านหลังเป็นยันครับ หลวงพ่อผีนะหรือเปล่าครับ ฝังเพชรฝังพลอยครับ รูปดาวครับ พระจันทร์ครึ่งเสี้ยวครับ สวยๆเลยครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาได้เลยครับ สองห้าศูนย์ครับ รายการที่สิบแปดครับ เป็นพระบุหนังครับ เนื้อชินตะกั่วครับ สวยๆเลยครับ สองร้อยห้าสิบบาทครับ ก็เอื้อมถึงครับ ไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่สิบเก้าครับ เป็นพระสังกัจจายหล่อโบราณเก่าครับ น่าจะเป็นสมัยอยุธยาครับ เก่าๆเลยครับ สังกัจจายเทพเจ้าแห่งโชคลาภครับ อิ่มไม่มีอดครับ รายการที่ยี่สิบครับ เป็นพระชัยวัฒน์หล่อโบราณเก่าครับ เนื้อขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ พิมพ์เสียนโตครับ น่าจะเป็นเสียนบาทครับ น่าจะเป็นรุ่นปืนแตกครับ สวยๆเลยครับ โลหะเก่าๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบสองครับ เป็นพระนางพญาครับ น่าจะแกะออกจากกรอบเงินกรอบทองครับ เจ้าของเลี่ยมใช้ครับ เก่าๆเลยครับ นางพญาพิมพ์เข่าตรงครับ รายการที่ยี่สิบสามครับ เป็นปิดตาเนื้อโลหะเก่าครับ หลังยันครับ น่าจะเป็นหลวงปู่หมุนครับ วัดบ้านจานครับ ศรีสะเกษครับ รายการที่ยี่สิบสี่ครับ เป็นพระสมเด็จวัดเกศชัยโยครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ หนึกๆนุ่มๆเลยครับ ไม่รักแล้วจะเสียใจครับ สองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับ รายการที่ยี่สิบห้าครับ หลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับ ด้านหลังโรยแร่ครับ ลงรักปิดทองเก่าครับ รายการที่ยี่สิบหกครับ เป็นหนุมานหล่อโบราณครับ หนุมานมหาอำนาจครับ มีบุญมีวาสนาครับ อุดข้างครับ อุดข้างเก่าครับ สวยๆเลยครับ หนุมานครับ หาวเป็นดาวเป็นเดือนครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับ เป็นพระสมเด็จครับ ลงรักเก่าครับ เก่าๆเลยครับ สมเด็จ สมเด็จ เก้าชั้นครับ รายการที่ยี่สิบแปดครับ เป็นพระสมเด็จปกโพครับ เนื้อเก่าๆแห้งๆมันๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ สวยทุกองค์ครับ รายการที่ยี่สิบเก้าครับ น่าจะเป็นพระจุฬามณีครับ เนื้อดินเก่าครับ เนื้อดินเก่าครับ ออกเนื้อมันปูเลยครับ มันๆเลยครับ รายการที่สามสิบครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณ น่าจะเป็นเนื้อตะกั่วครับ เนื้อชินตะกั่วเก่าครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่สามสิบเอ็ดครับ เป็นเหรียญธรรมจักรหลังยันครับ เหรียญเก่าๆค่ำๆคมๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ รายการที่สามสิบสองครับเป็นพระซุ้มกอครับ พระซุ้มกอเนื้อดินเก่าครับ พระซุ้มกอลงรักเก่าครับ พระซุ้มกอกำแพงเพชรครับ รายการที่สามสิบสามครับเป็นพระสมเด็จลงรักปิดทองเก่าครับ เนื้อสวยๆเก่าๆแห้งๆเลยครับ รายการที่สามสิบสี่ครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่สามสิบห้าครับเป็นพระสมเด็จวัดเกตชัยโยครับ เลี่ยมกรอบเดิมๆเลยครับ สมเด็จวัดเกตชัยโยจังหวัดอ่างทองครับ รายการที่สามสิบหกครับ เป็นพระปิดตาครับ เนื้อผงลอยองค์เก่าครับ น่าจะเป็นปิดตาพิมพ์ปั้นครับ เนื้อผงลอยองค์เก่าครับ สวยๆเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่สามสิบเจ็ดครับ น่าจะเป็นพระวัดพับครับพิมพ์วันทาครับ หลังแบบครับ เก่าเก่าครับ มันๆเลยครับ รายการที่สามสิบแปดครับเป็นพระซุ้มกอครับ พระซุ้มกอเนื้อดินครับลงรักปิดทองครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่สามสิบเก้าครับเป็นปิดตาเนื้อผงคุกลักเก่าครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่สี่สิบครับเป็นพระชัยวัฒน์ครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับหล่อโบราณเนื้อโลหะครับ รายการที่สี่สิบเอ็ดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ รายการที่สี่สิบสองครับเป็นเหรียญ สี่เหลี่ยมประภามณฑลหลวงปู่สุขครับ เนื้อชินตะกั่วครับ รายการที่สี่สิบสี่ครับ องค์นี้เก่าครับ สมเด็จวัดเกศชัยโยครับ เนื้อเก่าๆแห้งๆมันๆเลยครับ รายการที่สี่สิบสี่ครับเป็นพระสังกัจจายหล่อโบราณเก่าครับ รายการที่สี่สิบห้าครับเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับ เนื้อว่านกากยายักษ์ครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับเก่าๆค่ำๆเลยครับเนื้อ ผ่านการเวลามาอย่างเนิ่นนานครับ มาดูถาดที่สองกันบ้างครับ สวยๆยาวๆไปเลยครับ ไม่รักแล้วจะเสียใจครับ พิเศษสวยๆเลยครับ มาดูรายการที่หนึ่งกันเลยครับ เป็นพระขุนแผนเนื้อดินเก่าครับ ขุนแผนหน้ายักษ์ครับ น่าจะหักแบ่งครึ่งกันครับ สองพี่น้องครับ ขุนแผนพายคู่ครับ เมตตามหาเสน่ห์ครับ หญิงรักหญิงหลงครับ ชายเห็นชายงง เห็นหน้าหนูอยู่บ่ได้ครับ สวยๆนะครับ รายการที่สองครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณเก่าครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะเก่าครับ รายการที่สามครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมครับ น่าจะเป็นเนื้อเปียกทองคำครับ หลวงปู่ทิมไตรมาสหนึ่งแปดครับ หลังยันครับ รายการที่สี่ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อจาดครับ จานยันนะครับด้านข้าง เหรียญหลวงพ่อจาดหลังปิดตาครับ เนื้อเก่าครับห่วงเชื่อมครับ รายการที่ห้าครับเป็นพระสมเด็จเก่าครับ น่าจะเป็นสมเด็จเกศชัยโยครับ เก่าๆเลยครับ รายการที่หกครับเป็นพระเนื้อดิน น่าจะเป็นพระผงสุพรรณครับ เนื้อดินเก่าครับ รายการที่เจ็ดครับ น่าจะเป็นสมเด็จครับกุเจดีย์เล็กครับบางขุนพรหมครับ เนื้อเก่าๆเลยครับ รายการที่แปดครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ พิมพ์สองหน้าครับ พิมพ์สองหน้าหัวกลับครับด้านหลังเป็นสมเด็จวัดเกศชัยโยครับ เนื้อเก่าๆเลยครับสมเด็จหัวกลับครับ รายการที่เก้าครับเป็นเหรียญหลวง หลวงพ่อโก๊ะครับ วัดเก้าเลี้ยววัดเก้าห้องครับ หลวงพ่อโก๊ะนั่งท้ายมอเตอร์ไซค์ครับ บิดให้จำไมครับ หลวงพ่อกระโดดลงก่อนครับ รุ่นพิเศษครับปฏิสังขรณ์ อุโบสถครับ ที่ระลึกปฏิสังขรณ์อุโบสถครับหลังยันครับ หลวงพ่อโก๊ะครับ รายการที่สิบครับ เป็นพระแม่กวนอิมครับเนื้อหยกหรือเปล่าครับ สวยๆแล้วครับ สวยๆใสๆแล้วครับ สวยๆใสๆซื่อๆเลยครับ เจ้าแม่กวนอิมครับ เจ้าแม่กวนอิมเรียกทรัพย์ครับ รายการที่สิบเอ็ดครับเป็นรูปหล่อครับ รูปหล่อโบราณครับ น่าจะเป็นสายใต้ครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ น่าจะเป็นรูปหล่ออาจารย์นำครับ วัดดอนศาลาครับ จังหวัดพัทลุงครับ รายการที่สิบสองครับเป็นเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบครับ ชลบุรีครับ ที่ระลึกในในงาน หล่อพระพุทธรูปครับหลังยันครับสองสี่เจ็ดสามครับ เหรียญห่วงเชื่อมหลวงปู่อีครับ รายการที่สิบสามครับเป็นเหรียญสมเด็จโตครับ เหรียญมหาลาภครับ มีแล้วรวยครับ หลังยันครับ เหรียญมหาลาภสมเด็จโตพรหมรังสีครับ รายการที่สิบสี่ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อไปครับ ที่ระลึกสองสี่เจ็ดแปดครับ เนื้อเก่าๆสวยๆเลยครับ รายการที่สิบห้าครับเป็นเหรียญหล่อโบราณเก่าครับหลังยันครับ เนื้อสวยๆเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่สิบหกครับเป็นหลวงพ่อท่านคล้ายครับ พิมพ์วันทาครับ หลังยันครับ หลวงพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันครับ รายการที่สิบเจ็ดครับเป็นพระกิ่งครับ ต่อโค้ดครับหล่อโบราณเก่าครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่สิบแปดครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมครับ หลังยันห้าครับวัดหนองโพครับสองสี่แปดสองครับ สวยๆแล้วครับเหรียญหลวงพ่อเดิมเนื้อทองแดงครับ รายการที่สิบเก้าครับเป็นพระสมเด็จวัดอินครับ พิมพ์สามเหลี่ยมครับ เนื้อเก่าๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบครับเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อกันครับ ที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์อุโบสถครับหลังยันครับ เหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับกระไหลทองครับ หลังยันครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับสวยทุกองค์ครับ ไม่รักแล้วจะเสียใจครับ รายการที่ยี่สิบสองครับ น่าจะเป็นหูยานครับเนื้อชินตะกั่วครับ หูยานลพบุรีครับ น่าจะเป็นพระกุครับ รายการที่ยี่สิบสามครับเป็นพระล่วงหลังรางปืนครับ เนื้อชินตะกั่วเก่าครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ สวยทุกองค์ครับ รายการที่ยี่สิบสี่ครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เลี่ยมกรอบเก่าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับที่พระเครื่องมหาชนครับ พี่ๆน้องๆสนใจตรงไหนแคปรูปส่งไลน์มาได้เลยครับที่ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ห้า สาม หก ห้า สอง เก้าครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับสวยทุกองค์ครับ ไม่รักแล้วจะเสียใจครับ ขอบคุณครับ